จากงานวิจัยพบว่าเด็กพิเศษบางคนมีความสามารถเทียบเท่ากับเด็กปกติ สามารถที่จะเรียนร่วมกับเด็กปกติได้ ดังนั้นประเทศสหรัฐอเมริกาจึงมีการออกกฎหมายที่มีชื่อว่า Education for All Handicapped Children Act of หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หรือเรียกสั้นๆว่า พี แอล เก้าสี่ หนึ่งสี่สอง โดยกำหนดให้เด็กพิเศษทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไป ได้รับการศึกษา และกำหนดให้มีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลให้กับเด็กพิเศษ โดยมีการกำหนดจุดประสงค์และติดตามผลความก้าวหน้า แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ iep หมายถึง แผนซึ่งกำหนดแนวทางการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของบุคคลพิการแต่ละบุคคล ตลอดจนกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางด้านการศึกษาให้เป็นเฉพาะบุคคล วัตถุประสงค์ของแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล เป็นแผนที่เขียนสำหรับเด็กพิเศษคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ จะมีข้อมูลในการจัดเด็กเข้ารับบริการการศึกษาและบริการที่เกี่ยวข้องอื่นๆ และเป็นเครื่องมือในกระบวนการสอนทั้งหมด ฉะนั้น เพื่อประกันว่าการจัดการศึกษาที่จัดให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ หรือเด็กที่มีความบกพร่องแต่ละคนนั้น เหมาะสมกับความต้องการพิเศษทางการเรียนรู้ของเด็กคนนั้น และได้มีการให้บริการดังกล่าวจริง พร้อมกับมีการดำเนินการควบคุมติดตามผลการดำเนินการอีกด้วย ข้อที่หนึ่ง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ให้บุคคลที่มีความบกพร่อง ตระหนักและมีความรับผิดชอบ ต่อผลของการจัดการศึกษาที่มีต่อบุคคลเหล่านี้ สอง ตระหนักและทราบว่าบุคคลที่มีความบกพร่องต้องการการศึกษาเฉพาะบุคคลที่เหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการพิเศษของตนเอง ครูจึงมีหน้าที่ที่จะต้องเตรียมพร้อมที่จะสอน สาม พ่อแม่ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวางแผนการสอนสำหรับลูกของตนเอง และบริการที่เกี่ยวข้องให้กับลูกของตนเอง และทางพ่อแม่นั้นสามารถที่จะขอรับทราบข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับลูกของตนเองได้ทุกระยะ
สี่ ช่วยให้การฟื้นฟูสมรรถภาพทางการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องหรือมีความต้องการพิเศษอย่างมีประสิทธิภาพและมีผลต่อการพัฒนาการทุกด้าน